โอ้ยสุดยอด โอ้ my god โอเค เครื่องทำกาแฟที่เราจะมาใช้ในวันนี้ก็คือของ Nespresso นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครดู vlog เก่าๆของวาก็จะรู้ว่ามีอยู่แล้วนะคะ เออ ที่บ้านพิมวาชอบมากใช้อยู่แล้วนะ ให้ feel เหมือนไปกินที่คาเฟ่ทุกวันเลยอะเออ มันคุณภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็มี pod ให้เลือกหลายอันมาก คือเขาจะมีรสชาติแบบที่เขาออกเป็น seasonal หรือว่ารสชาติที่ออกมาแบบ match กับอันนู้นอันนี้อะไรอย่างงี้นะ สามารถเปลี่ยนกินได้ทุกวันเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเครื่องสวยมาก คือพิมวาชอบอะไรที่มันดูวินเทจนิดนึงนะ เออ อันนี้มันเหมือนให้ feel แบบว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านได้เลยอะวางไว้แล้วก็ดูกริบเกรนะคะ บ้านดูมี taste เครื่องที่พิมวาใช้เป็น inissia bundle นะคะ มันจะมาเป็น bundle พร้อมกับเครื่องตีฟองนมด้วย ก็คือมีความวินเทจนิดๆเหมือนกันนะ ชอบมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำกาแฟอะไรกันบ้างกับเครื่อง Nespresso ในวันนี้นะ โอเค อันแรกนะคะก็จะเป็น Espresso นั่นเอง เป็นเมนูที่แน่นอนมันกินตอนลดน้ำหนักได้อยู่แล้วนะคะ สุดฮิตนะ คลาสสิกมากอันนี้ เดี๋ยวจะมาสอนใช้เครื่องคร่าวๆก่อนละกันสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ Nespresso มาก่อนนะ จริงๆแล้วตัวเครื่องมันจะมีอยู่ไม่กี่ส่วนด้วยกันนะ มันจะมี part ที่เป็นแท้งน้ำนะคะ แล้วก็ part ที่เป็นตัวใส่แคปซูล แล้วก็ข้างหน้าที่กาแฟมันจะออกมานะ มีที่ตั้งด้วยเก๋ๆน่ารัก ก่อนที่เราจะทำกาแฟเราก็ต้องไปเติมน้ำก่อนนะ อันนี้พิมวาเลือกอันนี้มาเป็นแคปซูลโรมาค่ะ ข้างหน้าออกเสียงว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ <laughs> แต่อันนี้เป็น personal favorite ของพิมวาสำหรับกาแฟดำนะ มันหอมมาก วิธีใส่ก็คือง่ายมากเลย เอาแคปซูลนะคะ ด้านที่เป็นสีเงินๆเนี่ยหันออกข้างหน้า แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ กดกลับเข้าไปชวบ
อ่ะทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีสองปุ่มใช่ไหม อันนี้ก็คือปุ่ม Espresso นะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ Lungo ซึ่งจริงๆมันเหมือน Espresso นั่นแหละ แต่ว่าจะได้น้ำเยอะขึ้น
วิธีทำก็คือกดก่อนนะคะ มันจะขึ้นเป็นไฟกระพริบแบบนี้ เดี๋ยวมันจะหยุดค้าง อ่ะ อันนี้เราจะทำ Espresso ใช่ไหม เราก็กดปุ่ม Espresso นะคะ อันที่เป็นเล็กกว่าเนาะ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วกาแฟก็จะออกมา อ่า ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ เราก็สามารถได้กาแฟ หอมมาก อยากจะให้กลิ่นทะลุไปผ่านจอนะ เวลาพิมวากิน Espresso เนี่ย พิมวาจะชอบ pair กับแครกเกอร์นะ หรือว่าเป็น dark chocolate ก็ได้สักบล็อกหนึ่งนะคะ กินตอนเช้านะ ทีนี้สำหรับใครที่ไม่ชอบกาแฟร้อนๆอะไรเงี้ย หรือแบบไม่อยู่ใน feel ที่อยากจะดื่มกาแฟแบบเข้มๆมากๆนะ พิมวาจะชอบทำอเมริกาโน่นะ ที่ทำจริงๆแล้วเราอ่ะจะเอาน้ำแข็งกับน้ำอ่ะใส่แก้วไว้ใช่ไหม แล้วเราจะใส่เข้าไปข้างใต้เครื่องเลยก็ได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเปลือง เราเดี๋ยวเราจะเทใส่เข้าไปในนี้นะ ฟึบ แบบนี้ ลงมาอย่างสวยงาม ก็คือเสร็จแล้วนะคะ อเมริกาโน่ของเราคนนิดนึง ซึ่งความเข้มความอะไรอย่างเงี้ย ใครแบบรู้สึกว่า โอ้โห แบบง่วงมาก อยากจะได้สักสองช็อตก็กดมาสองนะคะ แล้วก็เทใส่ได้เลยไม่มีปัญหาเลย custom ด้วยตัวเองได้นะ ใครชอบเข้มชอบอ่อนก็สามารถปรับได้ กาแฟดำอ่ะมันดีนะทุกคน มันช่วยหลายอย่างเลยนะคะ มีสรรพคุณ มากมายเลยนะ มันก็ช่วยเรื่องระบบเผาผลาญด้วยนะคะ แล้วก็มีช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะ ใครที่แบบว่าชอบกินกาแฟดำอ่ะเราก็แนะนำให้ดื่มตอนเช้าอะไรอย่างงี้ค่ะดื่มกาแฟตอนเช้าเป็นอะไรที่พิมวาชอบมาก เห็นหลายๆคนใช่ไหมเวลาดื่มกาแฟดำหรือว่าแบบอะไรใด ๆ ก็คือจะชอบใส่น้ำตาลเพิ่มใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ใส่เพิ่มก็ไม่อ้วนนะทุกคน เออ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็กาแฟของ Nespresso จริงๆมันทานค่อนข้างง่ายอยู่แล้วอ่ะ เออ ไม่ต้องเพิ่มอะไรก็สามารถทานได้โดยแบบไม่รู้สึกขมหรือว่าฝืดคอนะ อันต่อไปนะคะ เป็นอันที่พิมวาทำบ่อยแล้วคนถามเยอะมากว่าเราทำยังไงนะ คือลาเต้นั่นเองนะ base ง่ายๆมันคือกาแฟและนมใช่ไหมซึ่งนมเนี่ยจริงๆแล้วเราก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะในตลาดตอนนี้ใครจะกินแบบนมที่เป็น plant based หรือนม lactose free อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวพิมวาลองมาหลายนมแล้ว แล้วพิมวารู้สึกว่านมนม lactose free อะเวลากินกับกาแฟแล้วมันอร่อยสุดแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่เราชอบใช้นม lactose free คือมันสามารถตีขึ้นมาเป็นฟองนมได้นะคะ มันก็ทำให้เครื่องดื่มของเราดูแบบว่าอุ๊ยอยู่คาเฟ่หรือเปล่า แล้วแบบว่ามีลูกเล่นมากขึ้นเนาะว่าอีกอันที่ชอบกินก็มี pistachio milk กับ almond milk เนาะ pistachio milk มีไฟเบอร์เยอะมากใครที่แบบสะสมไฟเบอร์ระหว่างวันอยู่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะเราก็จะเทนมเข้าไปนะคะ ก่อนที่เราทำกาแฟเดี๋ยวเราจะตีฟองนมกันก่อนนะ มันสามารถทำฟองนมได้ทั้งร้อนและเย็นเลยนะคะงี้เนี่ยถ้าเป็นสีแดงมันจะทำนมร้อนใช่ปะแต่เราจะกินเย็นวันนี้เราก็กดอีกรอบหนึ่งครั้งอ่ะมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้านะ ระหว่างรอฟองนมตีนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกาแฟกันหน่อยดีกว่า อันนี้คือคอโต้นั่นเอง เออ น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ชอบที่สุดนะคะ อันนี้พอมันเหมือนเป็นซีรีส์ที่เขาทำมาเพื่อนมโดยเฉพาะมันมีความนุ่มแล้วก็ละมุนกว่าอันอื่นๆนะพี่มาก็เลยชอบนะคะ เราว่ามันกินง่ายนะ คนที่แบบว่าไม่เคยทานกาแฟหรือแบบว่ามือใหม่หัดดื่มกาแฟอะไรเงี้ย ก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะ นุ่มมากตัวนี้ อันนี้ก็ตีฟองนมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ข้างในมันก็คือนมด้วยนะคะทุกคน จะเอาช้อนกันไว้นิดนึงเทนมใส่เข้าไปในแก้วก่อนนะ จริงๆ ใครจะกดกาแฟใส่แก้วเล็กแล้วค่อยเอามาเทอะไรได้หมด แต่ว่าพิมวาจะใส่เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> อ่ะ เราจะกดอันที่เป็น Espresso ชึบ ใครจะถ่ายลง ไอ จี Story อะไรอย่างงี้ มันก็จะแบบกาแฟมันจะค่อยๆไหลๆลงมาสวยงามตามท้องเรื่อง พิมวาชอบมากที่แบบเวลากดมาแล้วมันมีฟองๆข้างบนนิดนึงนะมันดูแบบเหมือนอยู่ในร้านอะทีนี้เราก็จะทำการตักฟองนมนะคะ เหมือนอยู่ร้านเลยอะมีความสุขที่สุด จริงแล้วเวลาแบบตื่นมาตอนเช้าแล้วสิ่งที่ทำให้พิมวาตื่นเต้นที่สุดคือการทำกาแฟ <laughs> ถ้าไม่มีกาแฟคือเริ่มวันไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวคนก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะชิมกาแฟกัน กินทุกเช้าเลย ไม่รู้จะชิมให้ดูทำไม โอ้อร่อยมาก I love โอ้ยอันนี้คือแบบความสุขในยามเช้าของพิมวาเลยนะ ก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลอีกเห็นไหมทุกคน คือกาแฟจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำแบบว่าเราใช้กาแฟดีแล้วเราก็ใช้นมที่มันแบบเราชอบอยู่แล้วอะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ของอ้วนๆให้มันอร่อยขึ้นเพราะมันอร่อยอยู่แล้วนะ ฟินนะ <laughs> ก่อนที่เราจะมาทำกาแฟต่อไปเดี๋ยวเราขอเจาะลึกเรื่องแคปซูลนิดนึงเพราะเราว่ามันน่าสนใจมากนะ คือตัวแคปซูลของ Nespresso เนี่ยถ้าเกิดเราเฉลี่ยราคาออกมาแล้ว ทุกคนคือมันถูกมากอะ quality แบบเทียบเท่ากับเวลาไปกินคาเฟ่ในราคาแบบหลักสิบอะแล้วก็นอกจากนั้นเขามีแบบรสชาติให้เลือกหลายอันมากตอนนี้มีน่าจะประมาณ สามสิบ แล้วนะคะ รสชาติให้เลือกกาแฟที่แบบว่าเด็ดๆอะทั่วโลกเลยนะ คือแบบมีคุณภาพแล้วเป็นแบบชาวไร่นะคะ ชาวสวนที่เขา train มาเรื่องการเก็บกาแฟที่แบบกำลังสุกพอดีนะ แล้วไอ้ตัวแคปซูลเนี่ยพิมวาชอบมากอันนี้คือตอนนี้ Nespresso เขารณรงค์เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นใช่ไหมเขาก็ทำให้ตัวแคปซูลเนี่ยมันสามารถรีไซเคิลได้ด้วยก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีต่อโลกเรามากๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังกังวลอยู่ว่าเฮ้ยกดๆไปแล้วแบบมันไปเสียเสียทิ้งๆหรือเปล่าไม่นะคะ เราสามารถเก็บแคปซูลพวกนี้ใส่ถุงให้เขาแล้วเขาก็เอาไปรีไซเคิลกลับมาทำได้ใหม่เนาะมาอันต่อไปนะคะ อันนี้ฮิตฮอตมากนะช่วงนี้ก็กาแฟผลไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกาแฟส้มกัน ไปเจอที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งไปดื่มแล้วแบบเฮ้ยมันถูกโฉลกกับฉันเหลือเกินฉันชอบมากฉันก็เลยเอามาทำให้ดูในคลิปนะ ง่ายมากทุกคนมันไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้มันเราแค่ไปมีน้ำส้มนะคะ น้ำส้มคั้นสดนะ แล้วก็กาแฟเรารู้สึกว่ามันทานค่อนข้างง่าย แล้วมันก็มีความหวานในตัวมากกว่ากาแฟอื่นๆที่เราชงๆกันมาเมื่อกี้นี้นะเออใครที่ชอบอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยระหว่างวันง่วงมากไม่ไหวแล้วอยากได้อะไรแบบ refreshing นิดนึงมีน้ำตาลจากธรรมชาติ อันนี้pimwaก็แนะนำเลยนะกรุณาหาอันที่มันไม่เพิ่มน้ำตาลนะคะที่รักอ่ะวิธีทำ so easy เทน้ำส้มลงไปค่ะแชวบอืมpimwaก็จะเทประมาณนี้ แล้วก็กาแฟที่pimwaจะใช้กับกาแฟส้มของเราคือวาลุโต้นะคะ อันนี้มันจะมีความเป็นกาแฟที่ fruity fruity นิดนึงนะ ใส่เข้าไป pimwaจะกดเป็น Espresso เหมือนเดิมนะ สีสวยมากเลยอะรู้สึกเป็นอะไรที่แบบถ่ายลง ไอ จี แล้วสวยอะ เดี๋ยวเราจะหาทำนิดนึงนะ <laughs> อยากให้มันสวยๆนะคะ pimwaเมื่อกี้เอาส้มมาแล้วผ่าตรงกลางแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแหมะโอ้ยรอดปะเนี่ยน้องอะแค่นี้เราก็เหมือนอยู่คาเฟ่แล้วถ่ายรูปลง ไอ จี ได้อย่างสวยงามนะคะคนแล้วหนึ่งส้มออกก่อนนะเดี๋ยว <laughs> ฟาดหน้า หืมโอ้ยสุดยอด คือมันให้ feel แบบ refreshing อ่ะ เออ เลือกทานได้แทนที่จะไปดื่มน้ำหวาน แล้วก็เอาเป็นกาแฟส้มแทนนะคะ เข้าสู่เมนูสุดท้ายนะ อันนี้จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้ผอมขนาดนั้น คือไม่ได้เอาไว้กินลดน้ำหนักอะแต่ว่ามันเป็นเมนูที่เรารับรองนะว่าทุกคนจะต้องอยากกินแน่นอน ก็คือ Cookie and Cream Coffee นั่นเอง ภูมิใจนำเสนอนะ มี variation ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากเพิ่มโปรตีน วิธีทำpimwaจะใช้นม lactose free นะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องตีฟองนม แต่เมื่อกี้เราใช้แบบเย็นไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาทำแบบร้อนบ้าง ก็ใส่นมเข้าไป เราก็จะกดให้มันเป็นร้อนนะคะ ระหว่างรออันนี้มันตีฟองนมนะpimwaใช้โอริโอนะ แต่ว่าpimwaแยกตัวครีมออกมาให้มันเหลือแค่ตัวที่เป็นคุกกี้นะคะดำๆเนี่ย แล้วเราก็เอาช้อนหรือค้อนหรืออะไรก็ทุบๆๆๆๆมันให้มันแตกๆละเอียดแบบนี้นะ กาแฟนะคะ ที่pimwaจะใช้ vanilla coffee นั่นเอง ตัวนี้คือตัวที่ทำให้เราหลงเข้ามาในโลกของ Nespresso เลยนะ คือชอบมากอะกาแฟวานิลามันหอมมากนะอืมมีอีกอันนึงคือ crème brûlée อันนั้นก็แบบหอมมากเลยอะทุกคนสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มโปรตีนเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นมิลค์เชคของแบร์เบลนะ ดีมากเลยอันเนี้ยคือมันรสชาติเหมือนแบบไอติมวานิลาจริงๆอะอะไรที่ทำให้มันอร่อยได้นะคะ เดี๋ยวจะเทนมนะคะ ใส่แก้ว ใส่นมเข้าไป เดี๋ยวเราจะเอาคุกกี้ crumble ของเราเนี่ยที่เราทำทำไว้อะทีนี้เราก็คนแล้วก็บี้บี้มันนิดนึงให้มันแบบว่าดูเป็นเนื้อเดียวกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กาแฟกันนะคะวานิลาของเราลงไปลูกอึสกด Espresso เหมือนเดิม เย่โอ้ยทุกคนหอมวานิลามาก เสร็จปุ๊บเราก็จะตักฟองนมนะคะ จากที่เราตีเมื่อกี้นะหอมมาก เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะโรย crumble ข้างบนนิดนึงแบบนี้ ตื่นเต้น หืมชนะบอกเลย oh my god ทุกคนมันไม่เหมือนกาแฟเลยอะ <laughs> เหมือนขนมอะโอ้ยหอมมากเลยพิมว่าว่าไอตัวที่เป็นแบบกลิ่นวานิลาแบบพอใส่ด้วยกันแล้วมันเข้ามากเลยอะจริงๆกาแฟ cookie and cream ของพิมวาเนี่ยมันสามารถทานเย็นได้เหมือนกันนะ แล้วก็ใครไม่แคร์อ้วนสามารถบีบวิปครีมไว้ข้างบนคือมันน่าจะอร่อยอะวันนี้หมดไปแล้วนะคะ กับสูตรกาแฟลดน้ำหนักของพิมวานะ ใครสนใจนะคะทำกาแฟแบบของพิมวาก็สามารถไปซื้อเครื่อง Nespresso ได้นะของพิมวาเป็น inissia bundle นะคะ มันจะมาพร้อมเครื่องตีฟองนมนั่นเอง สามารถไป check it out กันได้นะ ใครที่ทำกาแฟเหมือนพิมวาหรือแบบทำตามอะไรอย่างนี้ สามารถถ่ายรูปแท็กกันได้ใน Instagram Facebook Twitter ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไป repost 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 ฝาก follow ด้วยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้รู้ว่ารอบหน้าเราโพสต์คลิปตอนไหนนะคะอะขอตัวไป enjoy กับกาแฟที่เหลือในแก้วก่อนนะคะ ไปแล้วนะวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ว้า